โอ้ my god ว้าว ว้าวอู้ทุกคนมันใหญ่มากเลยทุกคนดูดิ ว้าว ก็จะบอกเลยสเกลอันนี้ก็หนึ่งต่อสิบนะทุกคน ว้าว ก็ถือว่าใหญ่นะ ก่อนอื่นเลยก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยใช้ออกซิเจนจากต้นลมใหญ่หายใจทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DEFTV นะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลง หลายๆคนก็อาจจะเห็นปกคลิปแล้วนะ ก็นี่เลยนะ โอ้โห มันคือรถกระบะพอคือ body อยู่เนี่ย มันแบบว่ามันใหญ่เท่ากับแบบแมกมา วี สอง ของผมเลยนะ ก็สเกลเนี่ยเท่ากันเลยนะครับ ก็คือหนึ่งต่อสิบแล้วมาเปิดกันเลย let's go โอ้โห โอ้โห โคตรใหญ่ โอ้ว้าว โอ้ว้าว อุ้ยทุกคนดูดิโคตรใหญ่เลยชีสโคตรใหญ่เลยว้าวนี่คือรีโมทบังคับของเรา ธรรมดาปกติเลยอ่ะเออ ไม่เห็นเทียบเท่ากับอันนี้เลยว่ะ นี่ เฮ้ยมันอันเดียวกันเลย อันเดียวกันเลยดูดิ โอ้โหโคตรใหญ่เลยดิ เทียบกันไม่ติดเลยอ่ะโอ้ใหญ่กับเล็กแต่ว่าข้างในเนี่ยภายในมันเหมือนเหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะอุ้ยแต่ โอ้มันแปลงได้นี่หว่าทุกคนถ้าเราเอามอเตอร์ปีศาจมาใส่มันจะเป็นยังไงวะ อุ้ย คือในนี้หนักๆก็น่าจะเป็นสายชาร์จนะทุกคน โอ้ไม่มีมีดโอ้จริงด้วยทุกคนมันเป็นสายชาร์จกับแบตว่ะ ว้าวโห เป็นฐานก่อนอันนี้น่าจะเป็นฐานชาร์จนะทุกคนอันนี้ก็เป็นฐานโอ้โห ว้าว พระเจ้าโอ้ทุกคนมันเป็น เก้าจุดหก ว่ะทุกคนโอ้โหพระเจ้าโอ้ยแรงอยู่นะแรงอยู่ผมก็คิดว่าจะต้องชาร์จไปก่อนนะทุกคนโอเคเราต้องชาร์จไว้ตั้งประมาณสามชั่วโมงนะทุกคนแต่ผมขอไปชาร์จก่อนละกันนะนี่ body มันก็เป็นแบบใหม่เอี่ยมอ่องเลยทุกคนโอเคเราก็แกะกิ๊บออกก่อน โอ้ทุกคน โคตรใหญ่ดูดิ โอ้โห บอดี้แบบอันนี้โคตรเท่เลยอะ body โคตรเท่เลยเดี๋ยววางไว้ก่อน ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนภายในก็จะเป็นแบบว่าเอ่อธรรมดาธรรมดาเลยไม่ได้เป็นเหมือนแบบรถแบบนี้นะทุกคนแบบนี้ก็จะเป็นรถสีเซลล์นะทุกคนก็แรงอันนี้เลยบอกเลยว่ามี gyro แล้วก็แบบ ว้าวแล้วเรามาดูในส่วนของคันนี้นะคันนี้ก็น่าจะโมได้นะทุกคนเพราะว่าตรงนี้มันจะเห็นไหมจะมีมอเตอร์ใช่ไหม เราก็น่าจะใส่มอเตอร์ปีศาจได้แต่เราต้องแบบว่าเปลี่ยนสายไฟ ไม่งั้นแม่งแผงไหม้แน่นอน <laughs> แม่แล้วก็สามารถเอา body แบบไปใส่ไอ้นั่นได้แม็กมาไม่ไม่คลิกเลย โอ้โหทุกคนดูดิโอ้ยังใส โอ้ยังสวยอะดูดิสีส้ม นี่จะเป็นอิซูซุนะทุกคนอิซูซุดีแม็กนะข้างหน้าจะเป็น Kevlar นะทุกคนดูดิ ว้าวข้างหน้าจะเป็น Kevlar นะทุกคน ตรงนี้เขียนว่าอิซูซุโอ้โหสวยนะนี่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 สีขาวนี่ นี่อิซูซุเหมือนกันนะ นี่สีขาว ก็ข้างหน้าก็เป็น Kevlar เหมือนกันโอ้โหดูฝุ่นเกาะเครือ โอ้โหเทียบกันไม่ติดโอ้โหนี่คันนี้แบบน้อยๆคันนี้แบบใหญ่เบิ่มโอเคทุกคนผมขอชาร์จก่อนแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวจะมาลองเล่นให้ดูนะทุกคนก็ต้องชาร์จไปก่อนสักประมาณสามชั่วโมงเดี๋ยวเราไปกันเลย let's go
I'm clearing my pineal gland. I jump off the roof in the land.
Oh, safe to say you'll never get saved. I'm feeling it with a new bitch. All the bitches they sucking it for the new trick. Oh, I'm on a mission and spinning the ditch.
It's safe to say these niggas need saving. Pen had the views. I come from the basement, made a new lane. I've been on the pavement, save out of biz. I miss no payment.
Oh, safe to say you never get saved. I do not care if it come off a fence. I thought that I stepped in the fucked up position. Treated me like LeBron when he made a decision.
อ่ะทุกคนและนี่ก็คือรถกระบะซิ่ง <laughs> อุ้ย ไปไหนวะเนี่ย อุ้ย พังพัง เดี๋ยวเรามาดูคันเล็กกันบ้าง
I don't know why they decide. Pray these niggas be focused. Vision is clear and I'm focused. Changing my mind, heard a new voice, think of the line, reading the signs, stick to the line, stick to the bank, my money is straight, staying in line, new jack with a new swing. I'm changing the color like new green. Sick of these niggas like new jeans. Better than killer like you I'm clearing my pineal gland. I jump off the cliff in the land.
Safe to say, you never get saved. I'm feeling the good new bitch. All the bitches, they sucking it fucking bitch. I'm on a mission to spinning the bitch.
It's safe to say we taking the sage and put the gears. I come from the base, I live in the lane. I've been on the page and save out of biz. I'm missing no
Uh, safe to say, you never get saved. I can't pick up my fence. Started off fucking the fucking shooting me when I body they made the decision.
It's safe to say my pockets legit. After this earth, I don't be missing. I don't like shit. And I be killing this nigga.
รู้สึกว่ามันเล่นไม่ค่อยจะได้ว่ะทุกคนเออ ดูโอ้โหฝุ่นเต็มเลยทุกคนดู ฝุ่นเต็มเลยว่ะทุกคนแล้วก็มันรู้สึกว่าเล่นไม่ค่อยจะสนุกเท่าไหร่นะ โอเคมาลองดิ ไป let's go เวลาเลี้ยวมันมันเป็นแบบมอเตอร์อะ ไม่เหมือนรถสีเอสีเซล บอกว่าสี่เซลนี่เล่นมันกว่านะทุกคน เนี่ยก็ได้ได้ก็ได้แค่นี้แหละเดี๋ยวเรามาดูคันเล็กกันบ้างนี่เดี๋ยวเรามาดูคันเล็กกันบ้างทุกคน วางลงไปเลย let's go เห็นไหมเห็นความแตกต่างกันไหม นะ เสียงอาจจะดังนิดหน่อย โอ้โหแรง เออ ว้า อันนี้คือล้อดิฟนะทุกคน ก็ประมาณนี้แหละทุกคน คันนี้เนี่ยเขานิยมเอา body ไปใส่แมกมาเห็นไหม ก่อนที่จะไปดูแมกมาเรามาดูคันนี้ก่อน นี่ใส่ได้ป่าวะ เดี๋ยวลองเอา body มาใส่ดิ เฮ้ย เฮ้ย ใหญ่ มันใหญ่เกินทุกคน ไม่ได้ว่ะ ดู มันใหญ่เกินว่ะไม่ได้ แต่ว่าถ้าใส่แม็กมานี่พอดีเป๊ะเลยนะ ลองใส่แล้ว ดู ที่นะบอกเลย แบบออฟโรดอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวลองเอาแม็กมามาให้ดู นี่เลยทุกคนแม็กมาของเรานะ โอ้โหว้าวมันใหญ่ไปเลยนะทุกคน ก็ธรรมดา แม็กมาก็ใหญ่อยู่แล้ว นี่ประมาณนี้ เป็นไง พอดีเป๊ะเลยดู <laughs> โคตรเท่บอกเลย คือว่าแม็กมาคันนี้เน่าแล้วนะ ก็ดูล้อมันก็ ไม่ค่อยหมุนแล้วก็ต้องทำอะไรหลายอย่างอยู่นะทุกคน อันนี้ก็จะส่งไปให้ฝูงบินต่ำดูนะฮะ ก็เดี๋ยวจะส่งให้พี่แกดูก่อน ส่วนเรื่องราคานี่ต้อง <laughs> อีกยาวบอกเลย คือว่ามันแบบได้มาในสภาพแบบว่าโอ้โหมัน ได้มาในสภาพที่แบบว่ายับเยินอะเออ แล้วก็เอามาเล่นอีก มันก็เลยยับเยินเข้ากว่าเก่าอีก <laughs> ก็ถ้าใครชอบก็ลืมกดไลค์ก็ subscribe ไว้กันนะครับ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้เนี่ยไม่มีอะไรมาก ไปละ see you again next time goodbye.